มาบารกรรมเนี่ยรู้สึกจะพัฒนาเรื่องห้องน้ำให้กับผู้ยากไร้ไปประมาณ 30 กับ 50 หลังได้นะครับตอนนี้
ค่ะซึ่งตอน
ท่านก็จะไปเจอนู่นเจอนี่ท่านก็จะเอามาพัฒนา
ค่ะ ปั่นไปเยี่ยมเยียนนะคะประชาชนในพื้นที่ในความรับผิดชอบ
ชาติภูมิพลเทียนนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ ไปกับการไฟฟ้าการไฟฟ้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ
มาอีกแล้วนะครับ
ที่กำลังจะ
เวลา 32 วินาทีอันนี้ครอบครัวมั่นปานใช่ไหมครับเนี่ย
VIP ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
VIP นะครับ บอกมารุ่นนี้10 กิโลก็ดี
ค่ะ5 กิโลเหงื่อยังไม่ตกนะคะสำหรับ
ครับ
นักวิ่ง5 กิโลนะคะ
นักวิ่งนะครับมาเสร็จแล้วพักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็รับประทานอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี
น้ำเต้าหู้ปลากระป๋อง
อาหารที่เป็น
ไม่ใช่น้ำเต้าหู้ปลาตั้งโก
ปลากระบอกอะ มาอีกแล้วครับ5 กิโล
ค่ะ
เดานะ5 กิโล10 นาที56 วินาที ปัญญา
การวิ่งนะคะ
ฟ้านะครับท่านธีรวัฒน์ปัญญานะครับ ไฟฟ้าสาขาบางระกำนะครับ
มาอีกแล้วนะคะสำหรับรุ่นกี่กิโลคะ
แน่นอนครับ5 กิโล
รู้สึกว่า5 กิโลหรือเปล่า
อาจารย์ เยี่ยมเลยครับ ยังไม่มีใครเข้าแล้วเข้าที่หนึ่งเลยนะอาจารย์นะ
ใช่นะคะรุ่นอายุ 30 ถึง 39 ปีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะ
โอเค เวลาน่าจะพอกับผมอะ
5 กิโลนะคะก็ทยอยเข้ามานะคะ
ไม่ได้เจอกันนาน
ส่วนราชการนะคะผู้นำท้องถิ่น
อาจารย์ถาพร
นะคะขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ
มอบถ้วยรางวัล VIP ให้กับทุกท่านเลยนะครับที่เป็นนักวิ่ง VIP นะครับ
จากชมรมนะคะค่ะ
ใช่ใช่
เนาะ
ใช่
เวลานะครับ
นัด
10 กิโลนะคะผู้ชายคน
มาแล้ว เวลา
ชูหน่อย
42.49 วินาที
อันดับหนึ่งไง 4.5
60 ขึ้นใช่ไหมครับ
รุ่นอายุ60 ปีขึ้นไปนะคะ
6 กิโลนะครับ5 กิโล
5 กิโลค่ะ
5 กิโลรับเหรียญนะครับ
ท่านนายกวิบูลย์ตั้งเกษมวิบูลย์ได้เลยค่ะ
นัดอันดับหนึ่งทีมชาย
แล้วนะคะ
สองท่านนะครับขานะครับ เดินทางมาถึงแล้ว
ค่ะ
และ5 กิโลนะครับท่านนายกนะครับ บริการโรงเรียนบรรกรรมวิทยาทำเวลาไป
ชมรมไหน ฮะ
39.12 วินาทีนะครับโอ้โหใช้ได้นะครับ
อ๋อพี่โลก
ไม่มีเหงื่อนะคะเพราะว่าอากาศดีค่ะท่าน
สนับสนุนอาหารนะครับไว้บริการ บริการนะครับคอย สื่อสารประชาสัมพันธ์บริการนะครับ ครับ พระครูวิราชธรรมประทีปนะครับ เจ้าคณะตำบลบางระกำเขต1นะครับ รองเจ้าวัดวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับสนับสนุนค่า วิ่งจากกี่กิโล
เข้ามาแล้วนะคะสำหรับนักวิ่ง5 กิโล
เดี๋ยวหยุดถ่ายรูปก่อนนะครับจะให้นายกถ่ายรูปมอบเหรียญเลย มาได้ไหนครับนายกบอกกล้องครับ
สุดยอดมากเลยค่ะ
ท่านนายกมอบกับท่านนายอำเภอบางระกำนะครับ
ค่ะ
วิ่ง5 กิโลนะครับ คล้องคอเลยคล้องคอเลยครับ นี่นะครับ ปีหน้าวิ่ง 10.5 นะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็น10
จากที่ไหนครับเนี่ย จากชมรมไหนหนู
อันนี้อาจารย์ผัดครับ
อาลพัด ฮิโลก โอเค
ขอบคุณครับ